สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่สวนสาธารณะของเมืองกวางโจวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเมืองกวางโจวนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามันก็เหมือนกับแพะอ่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อื่นกันอีกนะคะ ตอนนี้ก็มี คุณป้าท่านนี้กำลังร้องเพลงอยู่นะคะ นี่กันก่อนดีกว่านะคะ เห็นไหมคะที่นี่ว่ามีคนออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์ที่กวางโจวก็เริ่มที่จะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่ง ในตัวเมืองแม่นาก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ว่าจะยังโอเคไหมนะคะแต่ถ้าพูดถึงเนี่ยแถวนี้นะคะมันเป็นสวนสาธารณะนะคะ ก็อากาศก็ดีมากด้วยค่ะ เมื่อกี้ฝนตกลงมานะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านหน้านะคะ นี่ก็คือบรรยากาศด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูทางฝั่งโน้นกันนะคะ ทางฝั่งนู้นเขาออกกำลังกายกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ ทางฝั่งนู้นนะคะก็จะมี คนแบบคนแก่ๆที่นี่นะคะเขาก็ สังสรรค์ <laughs> พูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวแม่นาจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเงียบแล้วก็สงบมากๆเลยนะคะ กล้องเหมือนกับมันจะสั่นๆนิดนึงนะคะ อันนี้เราใช้แบบกล้องธรรมดานะคะ ไปดูฝั่งนี้กันนะคะ นู่นมีเป็ดว่ายน้ำตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวนสาธารณะที่นี่นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ก็คือด้านในนะคะ ตอนนี้แม่นาก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ ตอนนี้แม่นาก็ <laughs> จะต้องปิดหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าพอเริ่มเข้ามาด้านในเนี่ย มันก็จะเริ่มมีคนเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าในตัวเมืองกวางโจวมันไม่เหมือนที่บ้านของแม่นานะคะ ที่แบบว่า อากาศจะบริสุทธิ์กว่านะคะ แต่ในตัวเมืองกวางโจวเนี่ยเราก็ต้อง กันเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าทางโน้นเขามีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเราก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ค่ะก็ ตอนนี้เขามาอยู่ด้านในกันแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนจ๋าตรงนี้ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นาให้ดูนะคะ นี่จ้าทุกคน ดอกสวยมากเลยนะคะ มากเลยค่ะ ดอกสีเหลืองนี่สวยจริงๆเลยนะคะ สองดอกนี้สวยมากๆเลยค่ะ คนที่นี่เขาก็จะมาออกกำลังกายที่นี่นะคะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ก็อากาศก็ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่เราจะไม่ปิดหน้าก็ไม่ได้นะคะ คือเรา เซฟตัวเองดีกว่านะคะ เพื่อนจ๋ามันใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้ แม่นาก็เดินยังไม่ถึงครึ่งสวนนี้เลยนะคะ มันยาวไปถึงไหนก็ไม่รู้นะคะ หลายไร่เลยนะคะที่นี่ ฝนตกเมื่อกี้ตอนนี้แดดก็ออก ตอนนี้ <laughs> ใส่แมสด้วยเหงื่อแตกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ห้องน้ำที่จีนจะบอกว่าดีมากแล้วนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนที่หลายๆคนเห็นแบบว่าไม่มีประตูปิดใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยใจทุกคนรู้นี่คือห้องน้ำของจีนเขานะคะ มีประตูปิดแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่สวนสาธารณะนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสับสนตัวเองแล้ว <laughs> เดินไปทางไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นะคะ ค่ะก็ เหมือนที่บอกนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเกิดมาเที่ยวจีนก็โอเคอยู่นะคะ อาหารการกินที่จีนมันก็ใช้ได้อยู่นะคะ ซึ่งแม่นาก็มองว่า มันเป็นอะไรที่ หาง่ายแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ แต่เหมือนนิสัยของคนจีนเนี่ยเราก็ต้อง อยู่ที่ ความ การพิจารณาของแต่ละคนอีกนะคะว่าจะยังไงบ้างนะคะนี่ก็เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าดีหรือว่าไม่ดีนะคะ เราต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าคนที่ไหนเนี่ยก็คือแบบว่ามันเหมือนกันนะคะ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาทำงานที่นี่ได้เนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนประมาณว่าเราได้เรียนรู้ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ในต่างแดนแล้วก็ การพัฒนาของจีนเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเขา พัฒนาดีมากแล้วก็เศรษฐกิจของเขาดีมากการเรียนของเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง ถ้าลองมาหาประสบการณ์ที่นี่แม่นาก็เห็นด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะให้ลูกๆมาเรียนที่นี่ดูก็ได้นะคะเพราะว่าการเรียนของจีนเนี่ยมันก็ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ครูเขาก็สอนดีมากเลยค่ะจัดระเบียบการสอนดีมากๆเลยนะคะ การบ้านก็เยอะมากๆด้วยค่ะแต่ว่า มันก็ต้องฝึกความขยันของเด็กนะคะแล้วก็คนจีนก็ทำอะไรก็เร็วมากด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ มีอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะเรื่องความขยัน เรื่องความเร็วนะคะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วขนาดสร้างตึก <laughs> ใช่ไหมคะสร้างตึกที่จีนเนี่ยจะบอกว่า แป๊บเดียวปุ๊บปั๊บเสร็จนะคะ ซึ่งมันเร็วมากๆเลยค่ะ ก็ การเรียนของเขาคนจีนเขาก็ฉลาดมากๆนะคะเขาจะเป็น ชาติอะไรนะชาตินิยมคอมมิวนิสต์ทุกคนก็รู้นะคะแล้วเขาจะไม่ยอมใครด้วยนะคะ คือทำอะไรเขาจริงจังมากนะคะ เหมือนว่าเวลาไปอยู่ที่ไหนนะคะถึงไม่ใช่จะเป็นคนจีนที่อยู่เมืองไทยแต่ว่าเป็นคนจีนที่นี่นะ เขาก็เก่งมากๆเลยเขาไม่ค่อยจะ เป็นลูกน้องคน หรือถ้าเป็นลูกน้องนะคะเขาก็จะ เป็นระดับหัวหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะ คือยอมรับไม่น่ายอมรับเรื่องของ ความขยันของคนจีนนะคะ แต่ เรื่องของการเห็นแก่ตัวมันก็มีอยู่ทุกที่นะคะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆจ๋า มันก็ อยู่ที่ว่าเราจะ ไปอยู่ที่ไหนอยู่ตรงจุดไหนซึ่งถ้าหลายๆคนถามแม่นาให้แนะนำแม่นาตอบไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า ความคิดของคนแต่ละมณฑลแต่ละพื้นที่ของจีนเนี่ยเขาจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นแหล่งธุรกิจเขาจะเปิดกว้างแบบเปิดกว้างมากๆเลยนะคะที่จะยอมรับต่างชาติเหมือนคนผิวสีอะไรแบบนี้ กวางโจวจะมีคน แอฟริกัน แอฟริกาอะไรแบบนี้เยอะมากนะคะคนผิวสีดำ แล้วก็ คนที่นี่เขาก็ยอมรับนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงจีนหลายคนแต่งงานกับคนแอฟริกันก็เยอะมากๆเหมือนกันเด็กลูกครึ่ง ผิวสีแบบนี้นะคะ ก็มาถึงจุดพีคแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็แม่นาก็ถามป๊าป๊าแล้วนะคะ ว่าเราสามารถอัดคลิปถ่ายวิดีโอได้ไหมเขาก็บอกว่าถ่ายได้เลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บริษัทของเขา แล้วก็มีใครหลายๆ คนเขาก็อัดคลิปถ่ายวิดีโอกันเยอะมากเลยนะคะ แต่เจ้าหน้าที่เขาเดินมาแล้วก็พูดแบบโมโหไม่ดีมากเลยนะคะเขาจะให้แม่นาลบคลิปนะคะ ซึ่งแม่นาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆที่มาเที่ยวจีนนะคะ ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะว่าสามารถอัดคลิปถ่ายวิดีโอได้ไหมนะคะ เผื่อว่าใครพูดภาษาจีนไม่ได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ